สวัสดีครับ วันนี้ลุงพานทองและทีมงาน The Giver นะครับ พากันมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับ ช่วงกลับก็ผ่านอำเภอศรีราชา ถนนเส้นนี้นะครับ ขายสับปะรดเยอะมากๆครับ เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติความอร่อยเป็นยังไง ก็เลยแวะที่ร้านน้องเจนนะครับ เข้ามาซื้อสับปะรดครับ แล้วก็มาฟังความรู้ในการเลือกสับปะรดนะครับ ว่าเป็นสับปะรดพันธุ์อะไร มีวิธีการเลือกยังไงนะครับ แล้วก็มีความอร่อยหวานฉ่ำยังไงตามลุงพานทองและทีมงาน Giver มาเลือกซื้อสับปะรดกันได้เลยครับ
อันนี้เป็นสับปะรดของอะไรคะ
ศรีราชาตาดำค่ะ
ศรีราชาตาดำเป็นพันธุ์ที่หวาน เป็นขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
ของชลบุรี
ของชลบุรี อยากให้ตัวพี่อะไรนะ
พี่เจน
อยากให้พี่เจนเนี่ยแนะนำเทคนิคในการเลือกสับปะรดมีเทคนิคยังไง
มีเทคนิคยังไง ถ้าจะรู้ว่าฉ่ำต้องบีบเนื้อเอา
บีบเนื้อเสียงมันต้องยังไง
แป๊ะแป๊ะ
แป๊ะแป๊ะ
เดี๋ยวพี่เพิ่มจะบีบให้ดู
อันนี้แป๊ะแป๊ะไหมแป๊ะแป๊ะ
ต้องแป๊ะแป๊ะใช่ไหมแล้วไอ้ตาเนี่ยตาสับปะรดนี้เกี่ยวไหม
อันนี้ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะต้องแป๊ะแป๊ะไหนแป๊ะแป๊ะอุ้ยแป๊ะมึง
อันนี้โป๊ะอันนี้แป๊ะไหมอันนี้ไม่แป๊ะเนื้อสอง
อ๋อถ้าไม่แป๊ะเป็นเนื้อสองถ้าแป๊ะจะเป็นเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เนื้อฉ่ำ
เนื้อฉ่ำอ๋อเพราะเมื่อกี้กุ้งชิมแล้วหวานมากค่ะเพื่อน
อ๋อเนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำ
อันนี้นะคะ
ๆ4 โล 4 โล 100
4 โล 100
มันจะตึงๆมือ
มันจะตึงๆมือ
ใครผ่านเส้นทางนี้ก็มาอุดหนุนเนาะ
ค่ะร้านพี่เจนนะคะ อยู่ทางที่เขาเรียกอะไรถนนอะไร
จะมีสับปะรดสองอย่าง
331
331
ค่ะพี่เจนขายสับปะรดมากี่ปี
ค่ะ
3 ปี ก่อนหน้านี้ขายอะไร
อันนี้สับปะรดการเมืองอันนั้นสับปะรดไม่การเมือง
ก่อนหน้านี้หนูขายยางปั่นน้ำฝนค่ะ
อ๋อไข่ยางปัดน้ำฝน
โอ้
มีสอง
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสับปะรดเลยแสดงว่าสับปะรดขายดี
ไม่ได้เปลี่ยนไข่คู่กัน
ก็ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆอันนี้คือ4 โลแล้วเหรอ4 โลได้แค่นี้เองเหรอ
ได้ 5 โลครับ อันนี้เดี๋ยวให้ชิมเลย อันนี้ของแท้จากศรีราชา
นี่ อันนี้พี่อะไรพี่อะไร
พี่ยอดครับอ่ะ
พี่ยอดอ่ะพี่ยอด
ครับ
พี่ยอดให้ชิม
ปาดให้ชิมพี่ก้อย
โอเคนี่ครับ
เหมือนครั้งก่อนเราก็ไปชิมแตงโม
ฉ่ำมากค่ะเพื่อนๆ
<laughs> นี่
ใช่ครับใช่
ขออีกเตียงขออีกเตียง
อ่ะได้ไอ้ใช่ไหม
เอาอีกเอาอีก
ได้ครับ
เอาชิมเลยพี่ไม่ชิม
โค้ดโค้ดโค้ดไม่โค้ดโค้ด
โอเค
เออ
ตอนพี่เขาฉัน
โอ้น้ำไหลแตก
อืม
นี่ค่ะเพื่อนๆแบบ
นี่ นะ
ปาดออกมาคือฉ่ำเลยค่ะเพื่อนๆ
อันนี้คือพันธุ์ศรีราชาตาดำเลยของแท้เลยจะเขียวเขียวแต่ว่าสุกเพราะว่า
ไอ้
ครับ
ผมถามเลยพันธุ์นี้มันมีนานหรือยังหรือเพิ่งพัฒนาขึ้นมา
มี มีเพิ่งพัฒนาขึ้นมาครับ
อ๋อเป็น
ครับเพิ่งพัฒนาขึ้นมา
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่หวานจริงๆอ่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
เอกลักษณ์เขาคือยังไงครับไอ้พันธุ์เนี้ย
กุ้งไม่งง
มันจะเป็นพันธุ์แบบที่เขียวแต่ว่าไม่ออกเหลืองแต่ว่าผ่าเข้าไปข้างในมันจะเป็นเหลือง
โอ้ฉ่ำเลย
ครับครับผมได้ประมาณนี้
ครับ
ครับ
อันนี้4 กิโล
ไหนเมื่อกี้คนละพันเหรอ
พันเดียวกัน
พันเดียวกัน
พันเล็กพันใหญ่
เอา200นะคะ
ของกุ้งก็เอา200ค่ะ เอาดีๆแบบทำให้อีก100อันนี้ชื่ออะไรคะ มูมู
มูมูนี่แถมเลยใช่ไหมนี่
มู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 กินสับปะรดไหมลูก อันนี้เรากำลังสัมภาษณ์หมาแล้วนะคะมูมูแมงหวี่เยอะเลย แมงหวี่เต็มเลยมูมู นะมู
ไปเที่ยวหรือว่าบ้านอยู่
บ้านอยู่นู่นค่ะ
น้องอำเภออะไร
อำเภอเมืองเลยค่ะไปเด้อ เคยไปบ่
บ้านเดียวกัน
อ้าวนะเจอแต่คนขอนแก่น
บ้านไหนก็
เอาสาวขอนแก่นอยู่บ้านไหน
ที่สารคาม
อ๋ออยู่สารคาม
บ้านหนูติดขอนแก่นเชียงยืน
เอาเว้าลาวสนะโอ้ยสัมภาษณ์ก็ต้องโดน ลาวเดียวกันด้วยนี่อันไปพักรีสอร์ทก็เจอแต่คนขอนแก่นโอ้ยหมาเนาะเจอแต่คนบ้านเดียวกัน ต้องเปิดเพลงคนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
เชียงยืน
ไม่เปรี้ยว
เชียงยืน
โอ้ย
บ้านเสือเฒ่าบ้านเข็ง
โอ้เอา
เสือเฒ่าบ้านเข็งก็เข้าไปกินขนมจีนปูทอง
โอ้ยเอามาอยู่นี่จักปีแล้ว
โอ้ยหนูมาหาเงินอยู่3-4 ปีแล้ว
ย้ายตามผู้บ่าวเตี่ย
กับอันยังก็ค้านบุญค้านบุญ
ข้างบุญติดก้อนหอด
ก้อนหอด
เออ
เอานี่เขาเป็นคนอีสานที่กันเนี่ย
เนี่ยครับผมคนสุรินทร์ครับ
โอ้ เอา
ผมเป็นคนไทยสุรินทร์
เอาไหม
จอดถูกร้านแบบถูกโฉลกให้ ของกุ้งเอาอีก100เด้อ เอาหวานหวานๆด้วยอย่าให้มาคนบ้านเดียวกันอย่าให้ทำมาให้เนี่ย
รับประกันหวานไม่หวานครับ
เอาแล้วลูกนี้กุ้งกอดไว้นี่ลูกแถม
แถมได้ครับแถมได้
กอดเอาไทยบ้านเดียวกันนะ
แถมได้ครับ
เหลือแล้วเนี่ยเอาแถมไป
น่ารักมาก
อีก100ใช่ไหมคนละ 200
อันนี้อีก 100ค่ะจ้ะ
อ่า
200อันนี้
กุ้ง100
สรุปว่า5 โล
อย่าให้ได้กลับมาให้เด้อ เอาให้หวานอีหลีเด้อ
รับประกันถึงเนื้อขาวยังไงก็หวานครับ
หวานอยู่
แล้วเดี๋ยวไปกดดูหน้าตัวเองในช่องยูทูบลุงพานทองใจดี
อ๋อ
กับช่อง
เออช่อง Happy Mom
Happy Mom นะอ๋อ
Happy Mom กับช่องลุงพานทองใจดี
แล้วจะเห็นเจ้าของในคลิป
ได้
เดี๋ยวไปถึงขอนแก่นที่ตัดต่อลง
ครับผม
ตัดให้สวยเลย
อะไรนะ
ตัดให้ดีได้ให้สวยเลย
เออที่ได้บอกคนขอนแก่นว่ามาเที่ยวท่านนี่เนี่ยให้มาซื้อมาอุดหนุนให้เดียวกันมูมูกับขอนแก่นนะไปปะ
ไปมาเมื่อกี้เอง
หนูกลับมาจากบ้านได้อาทิตย์หนึง
เอาเตี้ย
ครับร้าน
โอ้ มูมูไปนะเบอร์
ไปบ่
อันนี้ของพี่ก้อยเนาะ
จ้า
อันนี้ของ
อันนี้กี่ถุงทั้งหมด
ของ พี่เอายางมาให้หน่อย
พี่ไม่มากันเนาะ
อะไรนะ เอา marker ก็ได้
marker ก็ได้ ทั้งหมดเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวได้มือถือ
ทั้งหมด เท่าไหร่400-500พอดี
500พอดีนะ
บอกให้คนไม่ได้
นะ เออนี่แถมให้กินอีก คนบ้านเดียวกัน
อันนี้เฮามาเติมเรื่อยๆเฮาไปเอาเองหรือเขามาส่งครับ
เขามาส่งจ้า
มาส่ง
เขา
อ๋อ
เนี่ย
มาส่งโอ้
มาส่งหอดมองเลย
อันนั้นเดียวกับไปทุกเอาถ้าเขาบอกมาส่งเขาบอกว่า
ครับผม
เฮาซื้อเขาก็เป็นโลขึ้นเนาะ
เนี่ยครับ
เรียนจ้าเป็นโรค
อ๋อ
อืม
ของตัวเอง3ใช่ไหม เอาเดี๋ยวเขาครบเดี๋ยวเขาโอนตัวเองให้ตัวเองทีเดียวเลยรวมทั้งหมด
อันนี้แถมนะครับ
โอ้ยพ่อค้าใจดีมาก
โอ้ยขอบเดี๋ยวนะ
อันนี้แถม
อัน
ขอบพระคุณ
ครับผม
นี้แถม
ค่
ค
แถมขอบ
ะ
รับ
คุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ไผ่
ขอบคุณที่อุดหนุนครับผม
โอ้ด้วยความยินดีค่ะ
ครับผม
ไผ่ผ่านไปผ่านมา
ครับ
เดี๋ยวจะกินไม่เบิงเด้อเพราะหวานเนาะเพราะหวานตายหีไหม นี่เด้อร้านน้องเจนกับน้องยอด
เอาบ่มีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเนี่ย มีเบอร์โทรบ่
บอก
3
ไม่เจนบอกตำแหน่งที่ว่าถ้าสมมติว่ามา
บอกนี่นะตรงนี้ได้มีร้านเดียวที่มีป้ายและมีไฟกระพริบ
อ่า
หรือจะบอก ถนน331
อืม
เส้นทางกลับบ้าน
กบินบุรีโคราช
กบินบุรีโคราช
อืม
อยู่เส้นเดียว
มันจะมีสัญลักษณ์ยางปัดน้ำฝนหนูอยู่
อ๋อ
อืม
ยูเทิร์น ร้านยูเทิร์น
ร้าน
ครับ
หวานนี่หรือค่ะ
เลยบ่ได้ซอยยก
บอกเป็นยังใครเจอเดี๋ยวยังไม่ได้สแกนจ่ายให้เพื่อนด้วยเพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์ผู้สแกน
เพราะว่าถ่ายอยู่ เออ
ไม่เห็นอย่างไม่เดียวบอก
ไม่บะยามญาติ ญาติอยู่ในย่อง
ระยองบ่
ญาติแฟนนี่
อ๋อ
ไปบ้านฉางมา
อ๋ออยู่บ้านขามนี่บ่
ครับ
แล้วไปเท่านี้ไปว่าแล้วเนี่ยไปมากูเบา ไปมากูเบาขอนแก่น
เราไม่ได้มากดอกแล้วโดนหลอกไป
แล้วถึกหลอกไป โอเคมาปิดคลิปมามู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 เข้ากล้องด้วยมาเอ็นนั่งรอ
ครับ
แม่ใครแวะผ่านไปผ่านมา
ก้อยถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เลือกได้ค่ะเลือกได้ แม่เอาก่อนที่ก็เป็นพิเศษ
โอเคเต็ม
ได้ทั้งสองเอาน้ำแล้วก็ ค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะร้านน้องเจนน้องยอดได้นะคะ ไทยอีสานบ้านเดียวกันค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
081ครับ287 0591 ครับอันนี้เบอร์ประจำร้านเลย
โอเค อ๋อหรือใครถ้าจะสั่งไว้ก่อนนะ
ครับผม ได้ครับผม
โอเคติดต่อเบอร์นี้
วิ่งผ่าน
วิ่งผ่านแบบสั่งไว้ก่อนให้เลือกชำๆไว้
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสแกนจ่ายยังไม่ได้จ่ายเงินน้อง